สวัสดีค่ะ ตอนเย็นวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีลูกค้าจากโพนพิสัยค่ะ มาจบคูโบต้า อ่า สี่เจ็ดศูนย์แปด ไว้นะคะ หนึ่งคันค่ะ แล้วก็มีลูกค้าจากอากาศอำนวยค่ะ มาจบคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะคะ สำหรับรอบวันนี้ค่ะ แล้วก็มีจบออนไลน์จอห์นเดียร์ เก้าสิบ แรงหนึ่งคันนะคะ จะไปยโสธรค่ะ รถที่ว่างก็จะมีสามห้าสอง เอ่อ สามห้าสองทีของยันมานะคะ ว่างหนึ่งคันค่ะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ หากประกอบเสร็จนะคะ เก็บสภาพไว้พร้อมใช้ค่ะ หน้าร้าน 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 อัปเดตหน้าร้านนะคะ ที่เป็นรถไถก่อนนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง ตัวรถใบดันผานพวน ยางหน้าแทบจะใหม่ ยางหลัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ดี ที นะ ไม่ใช่ เอส พี นะ ตัวรถใบดันผานพวนแล้วก็โรตารี่มือสองนะคะ ตัวรถเก็บสภาพไว้ค่ะ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ราคาจัดโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีในระยะใกล้เคียงนะคะ ราคาเต็มไม่มีส่วนลดนะคะ สำหรับโปรคันนี้ค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนตาเพชรนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ราคาเต็มไม่มีส่วนลดค่ะ จัดส่งให้ระยะใกล้เคียงนะคะ จัดส่งฟรี แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ อ๋อ คันนี้เป็นรถเก็บสภาพพร้อมใช้ไว้ยางใหม่สี่เส้นเป็นออเดอร์ของลูกค้านะคะ รอส่งวันที่แปดค่ะ สวยๆแจ่มๆนะคะ พอดีเอามาจอดโชว์ไว้หน้าร้านรอลูกค้ารับรถนะคะ ก็เลยไว้ให้ลูกค้าท่านอื่นๆที่มองเข้ามาที่หน้าร้านให้มองเห็นนะคะ ว่ามีรถสวยๆรอจำหน่ายอยู่ก็มีหลายๆคันค่ะ สามสี่ศูนย์แปด ตามสภาพ หนึ่งแส เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดัน ผานพวนจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ จัดโปร สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ มีเล่มทะเบียน ตัวรถใบดันผานพวนมือสอง ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากอยากให้ปรับสภาพมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นงานสี หรือว่าเปลี่ยนยางเพิ่มค่ะ เก็บระบบต่างๆนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บวกเพิ่ม จะเก็บสีต่างๆ บวกยางไปนะคะ ให้มันแจ่มๆแบบนี้ค่ะ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ยังว่างอยู่นะคะ เป็นฟอร์ดสองเพลาตัวเต็มค่ะ มีเอกสารจากเจ้าของเดิมอยู่นะคะ ใบอินวอยหายค่ะ แต่ว่ามีใบแจ้งความอะไรเรียบร้อยนะคะ ว่าเราเป็นผู้ครอบครองรถแล้วทำใบหายค่ะ จ้ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ยันมาสามห้าสองที ราคายังไม่ปรับสภาพมีสองคัน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยังไม่ปรับสภาพหน้าหลังนะคะ สามสี่ศูนย์แปด ติดปักค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดี ซี หกศูนย์ แปดหมื่นเก้า นะคะ เก่านอกคันละ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ติดขับได้นะคะ แต่ว่าตามสภาพนะค่ะ โรตารี่มือสองหน้าร้านมีไม่กี่ตัวค่ะ มีไม่กี่ตัวสำหรับมุมนี้นะคะ แล้วก็ขุดมันตาเพชร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ ขุดมัน เอส พี เค หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยกล่อง เอส พี เค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ผานพวนตาเพชรใบยี่สิบสอง ห้าใบ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผานพวน เอส พี เค ใบยี่สิบสี่ ห้าใบ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ขุดมัน วี เจ ที ของวอเจริญแทรกเตอร์ผลิตและจำหน่ายเอง เก้าพันห้าร้อย บาท ขุดมันของช่างโยโคราชนะคะ ปรับชักได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ค่ะ ยกล่อง เอส พี เค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โครงเมตรแปดสิบ ใบยี่สิบสอง กระทู้ผานลูกปืน เปลี่ยนเป็นใบยี่สิบสี่ได้นะคะ โรตารี่โชคชัย ซี เอ เอ็ม ของใหม่ค่ะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งเมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ พร้อมมีรับประกันจากบริษัทให้นะคะ หก เดือนค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นผานพวน เอส พี เค ใบยี่สิบสี่นิ้ว สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวตัดหญ้าของตาเพชรว่างอยู่สามตัวนะคะ ตัดลำมันได้ หนึ่งเมตรสี่สิบ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวตัดหญ้า เมตรยี่สิบ ตัดหญ้าได้อย่างเดียว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อะไหล่ออนไลน์ต่างๆก็จำหน่ายอยู่ทุกวันนะคะ หาอะไหล่อยู่ หาอะไหล่ตัวไหนอยู่ของคูโบต้าของยันมาพวกเบาะรถไถอย่างเงี้ย ก็มีไว้คอยจำหน่ายนะคะ ร้านวอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ จัดส่งรถไถได้ทั่วประเทศนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ทีมงานของเรามีวิ่งตลอดค่ะ ฝากกดติดตามทีมงานของเราไว้ด้วยนะคะ